สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องนี้นะครับช่องอันเดิมนะครับ อันนี้ เรามาเล่น อี พี สองนะครับ เอิมเอ้ย อี พี หนึ่งดิเอ้ย อี พี สองเราเล่นเราเคยเล่นไปแล้วนะครับ ก็คืออุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า จริงแบบแบบแบบนี้เอะเอะคุณผู้หญิงเนี่ยพลังนี้ผมก็เคยได้นะลูกแก้วเซียนเนี่ยผมได้ทุก skill เลย skill โคตรเท่ แต่ เดี๋ยวเจอผมครับเดี๋ยวผมจะล้างแค้นเดี๋ยวผมจะมาล้างแค้น แต่มันจะมาล้างแค้น เจอกูแน่ จะล้างแค้นคุณผู้หญิงคนเนี้ย นะผมขอลดเสียงเกมก่อน มันจะแบบล้างแค้นให้ตายเลยนะครับแบบแบบเฮ้ยแบบยังไงอ่ะแบบสะสมเลยเนี่ยผมจะฆ่าแม่งถ้าคุณผู้หญิงเขาไม่ออกเกมก่อนนะ ถ้าเขาออกเกมก็อดเลยนะครับถ้าเขาไม่ออกเกม เสร็จตรู นะครับถ้าเขาออกเกมก็อืม อดครับอดอด ถ้าเขาออกเกมก็อดนะครับถ้าเขาไม่ออกเกมก็สวยหรู ตามเลย กระดาษ เหลืออีกไม่กี่ใบละ ได้ละ นะครับ ก็ได้สามร้อยสี่ร้อยละมา โอ้ยหกร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับปุ๊บอืมเป็นอันนี้บ้านนะครับ อันนี้ไม่มีใครมาละเหลือแต่ห้าร้อยบาท ไหนใครจะมาทำร้ายกูเมื่อกี้เจอกูแน่เดี๋ยวปิดประตูบ้านก่อน ครับ นะครับซื้อเลยนะครับมาซื้อไปแล้ว กุนใบ นี่นะครับ กีตาร์ที่เพื่อนผมเคยใช้นะครับก็คือเพื่อนผมมาเล่นด้วยครับตอนนั้นผมไม่ได้อัดครับ เออ นะก็ซื้อไปเลยนะครับ สามนาทีแล้ว รีห้าร้อยบาทนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ นะครับปึ๊บ นะครับ นี่เลย ผมพ่นไฟไหน เจอกู เจอผม ใครมาฆ่าผมเมื่อกี้ไหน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  ไหนวะ อืมโดนครับโคตรแรง มาดิมาดิแยกร่างเหรอ เออตายไปดิ อืมสามสุก ก้อยเหลือห้าก้อยก่อนกูกลับบ้านก่อนกูจะตายแล้ว เราไม่ต้องมาสนใจเขานะเพราะเรือเราเหลือน้อยๆอยากล้างแค้นไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้มากเลย ใช่บ้านไม้ไหม ไม่ใช่แต่กูจะยิงไปก่อน พ่นไฟ โอ้เน็ตเฟรง สิ่งที่คุณผู้หญิงใช้แดงๆมาเมื่อกี้เออมูเออบ้านหลังสีฟ้านี่ไงบ้านหลังนี้ ทำอะไรละ เอาดีกว่าผมไม่อยากยิงบ้านตัวเองที่ผมเคยได้ ยังไงแบบ กดเฟียวเลย บ้านผมไปไหนแล้ววะเอาเนี่ย อืมโดนไหม โดนเลย ไม่โดนหรอกเว้ย ไอ้เจ้าตายไป เอาเหรอเพื่อนจะเอาเหรออุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว หายแล้ว กูแตก กูแตก เฮ้ยยาไอ้ขี้หมัดไม้เอ้ยกูแตก กูจำมึงไว้ไอ้กด ไหน อยู่ไหนวะ กูกดอย่างเดียวลาดเลย ซื้อต่อไม่รีรอนะครับ เฮ้ยอะไรวะไฟลุก ปึ๊บพันเจ็ด อยู่ไหนวะ หืม ดูกีตาร์ผม เปลี่ยนบัตรไม้ เข้าบ้านก่อน คลิปนี้ขอสิบไลค์ก็พอนะเพราะว่ายังไงก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วแล้วก็ ยังไงอะ คลิปก็ไม่สนุกด้วยนะครับ คลิปผมไม่สนุกทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่า ผมลงคลิปใช่ไหม พอได้พอได้ไลค์ไม่ขึ้นเลยนะครับถ้าเป็นคลิปเล็กก็ไลค์ขึ้นอยู่นะครับแค่สองสามไลค์ไม่ได้ก็ยี่สิบไลค์ สิบเก้าไลค์นี่แหละครับผมก็กดให้อีกนะครับ อันนั้นพันอันนั้นห้าพัน ไปเกลียนคนก่อน หนวกหูชิบหายเลยบทเนี่ย ก็มาดิ ทำกุณา เจ้าสมุไร สมุไรเจ้านายไม้เย็ดลูก เปลวไฟอะไรเนี่ยก็อ่านว่าเปลวไฟสีเข้ม เปลวไฟสีเข้ม ใช่นารูโตะไหม เฮ้ยหมัดยาง หมัดไม้ อีคนเร็วเลย มันไปเร็วยังวะครับผมมองไม่ทันเลย มันมันแบบไปเร็วมากเลยครับ ไหนลองดูหน่อย เป็นไงมันเล็ก เออ แตกเจ็บแม่ อันนี้นิรันได้มึงนิรันใช่ไหมมึงนิรันใช่ไหม ได้ได้ได้ ผู้ร่ำรวยอย่างนั้นหรือ ผู้ร่ำรวยอย่างนั้นหรือ ได้ ผู้ร่ำรวยผู้ร่ำรวย ไหน ไหนข้ามเลยเพื่อน แต่ เดี๋ยวฟ้าสีฟ้าไปไหนวะ กลัวเมมเต็มชิบหายเลย ไม่ไหม ทำไมเป็นสีม่วงแบบนี้วะจริงมันต้องเป็นสีฟ้าไม่ใช่หรอ ตอนนี้ก็เขาไม่ได้ยินเสียงผมเท่าไหร่นะเพราะผมไม่พูดเบาไม่พูดแรงครับ ไม่พูดดังมากนะครับ เพราะว่าผมเป็นอะไรไม่รู้อะไม่รู้ พี่ปล่อยฟันโคตรเร็วเลย จะไปฆ่ามัน โอ้ยได้ skill เดียวกระโปงที่หาย มาดิ มาดิผมจะฆ่ามันนะ อุ้ยฆ่าแบบชั่ว ตายไปดิเชี่ยโง่เชี่ยกาก อือ อืออืออือ ไปละ ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย เราจะโดนฆ่าประหารเพื่อนนายช่วยออกอาวุธให้เราหน่อย เฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้เป็นสีแดงอะไรเนี่ย ความ โกรธใช่ไหมความโกรธอ๋อ ดูแล้วเพื่อนเงินนาย เอ เอฟ เค ฟาร์มใช่ไหมเนี่ยเพื่อนสองหมื่นหกเนี่ย นาย เอ เอฟ เค ฟาร์มอ่ะเพื่อนนาย เอ เอฟ เค ฟาร์มไม่เป็นไรอู้ นายฟาร์มนานมันนานมากก็นั่นแหละทำไมนายถึงยืนรอได้วะ ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเพื่อนอู้โคตรแรงเลยอู้ ไปแล้วนะผมไม่เกี่ยวผมจะฆ่าคุณผู้หญิงอย่างเดียว คุณทำผมสักสองรอบร่ำรวยผมร่ำรวยสุดแล้ว ผมล้อเล่น คุณโทษทีนะครับตอนนี้ผมชั้นสามแล้วครับ ชั้นสอง เชฟก็กลับมาแล้วว่าเชฟลูก แต่ skill นั่นน่ะมันมันยิงมันยิงไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่าไอ้ skill ชั้นสอง skill แรกของมันอ่ะ มันยิงไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่ามันยังไงอ่ะแบบยิงยากครับ มันก็ได้อยู่ครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหมไก่น้อย ฆ่างูคิตาเลย ไม่กล้าออกมาดิจะเอาไหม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 ฟาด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  อือ เน็ตปิง คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเลยนะครับ ก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ ที่ผมไม่อาจแบบเวอร์วาลังการก็เพราะว่าไม่มีคนดูครับ ถ้าผมมีคนดูสักสองสามพันเนี่ยผมจะทำคลิปเต็มที่นะครับ บ๊ายบายนะขอสิบไลค์แล้วกัน จุ๊บๆ